สวัสดีครับเพชรธรรมราชศักดิ์วินครับ
อ่าศักดิ์ทวินนี่ร้อยสิบเก้าวันนี้นะ
ครับ
พอเช้าเป็นไงเหยียบตาชั่ง เกินเท่าไหร่
พอดีครับ
พอดีเหรอเกิน
ครับผมเอาเกินเกินจุดสี่ครับเกินเกิน
เกินจุดสี่ตัวนี้ผ่านฉลุยแล้วนะ
ครับผม
เราซ้อมอยู่ที่นครไหม
นครศรีธรรมราชครับค่ายมวย
เป็นไงกับเพชรอ่าวไทยในวันนี้เหรอ
ครับผม
กี่มีกี่คนในค่าย
ก็ตัวใหญ่ๆก็ยังอยู่สี่ห้าคนแล้ว
เสียคนก็ได้นะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆ
ร้อย ห้าสิบหกครับห้าห้าสิบหก
ปีนี้อายุ
สิบเก้าครับ
เราเป็นมวยยังไง
มวยบู๊ครับฝีมือก็ได้
เตะขาต่อยหมัดขว้างกระจกอย่างนี้เหรอ
ครับผม
วันนี้เจอกับรุ่งเรืองเล็กนี่เราเคยชกเขาไหม
ยังครับ
พอเช้าถ่ายรูปน่าจะ เราจะได้น่าจะได้หนากว่านะ
ครับผม
นะ เห็นเขาไหมเขาเป็นมวยประเภทยังไง
ก็มวยฝีมือครับแข็งแรงด้วยครับครับผม
ฝีมือ แต่เราคิดว่าเรี่ยวแรงวันนี้น่าจะ
น่าจะ สู้ได้ครับ
ปึ๊กนะ
ครับผม
ไม่มีปัญหาเรื่องคือเรื่องเรี่ยวแรงศักดิ์ทวินเนี่ยหรือว่าของไอ้ หมวดบูนนี่ไม่มีปัญหาเรื่องเรี่ยวแรงนะ วัดกันมาเวทีวันนี้เอาผลงานหลังๆบอกทางบ้านให้ชื่นใจจะเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็ไฟล่าสุดก็ชนะอ่าเจ้าเสือร้ายกับ
ชนะมา
จีระ วีรสิงห์เกียรติชยุทธครับชนะน็อกมาครับ
อ่า แล้วก่อนนั้นให้สองไฟต์อะ
สองไฟก็ก็ชนะ
ชนะมากี่ไฟต์ติดเนี่ย
หลายครับหลาย
แต่ว่าสามนี่สามไฟต์นี่เกินแน่นอนนะ
สามไฟ
ร้อยยี่สิบเอ้ยร้อยสิบเก้านี่โอเคไหมได้ไหม
ได้ครับ
ไม่บีบ ต้องต้องคุมไหมสักกี่โลอะสี่โลห้าโลนะ
ไม่ครับ สองโล
อ๋อน้อยๆนะไม่มีปัญหาเอาลูกหลานจากจังหวัด
ครับ นครศรีธรรมราชครับ
อ่ะว่าแฟนครับเชียร์กันหน่อยครับ
สวัสดีครับขอฝากชาวใต้ติดตามชมด้วยครับเจ้าชัยนายว่าครับผม
โอเคขอบคุณครับผมโชคดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ รุ่งเรืองเล็ก วอพลนครอุบลครับ
อุปกรณ์ใช้สีเสื้ออะไร
ส.ก้องเกียรติครับ
อ่ะสกเกียรติรอบนี้เราก็ซ้อมอยู่ที่
จาติกอุบลครับ
แต่ที่กบวนโอ้ยร้านค่ายนี้เพียบเลยนักมวยนะซ้อมมากี่วันเอ้า
ซ้อมรอรายการมาเลยครับ
มาตลอดนะวันนี้พิกัดร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบเก้าครับ
เหยียบตาชั่งเป็นไง
ผ่านพอดีครับ
ผ่านพอดีนะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าแปดห้าเก้าครับ สิบเจ็ดครับ
เราเป็นมวยสไตล์
เตะขาต่อยหมัดครับ
เตะขาต่อยหมัดฟันศอกแล้วนี่นะแล้วเพชรธรรมราชน่าจะคล้ายๆกันไหม
ครับ คล้ายๆกันครับ
เห็นคลิปเขาไหม
เห็นครับ
ว่าเช้าถ่ายรูปใครสูงกว่า
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับก็
ไม่เท่าไหร่เพราะสูสีเราไม่เคยชกเขานะ
ครับ ยังครับ
อ่ะผลงานของเราสามไฟต์หลังเป็นไงบ้างบอกทางบ้านนะ
ก็มีชนะเพชรภูผาศิษย์เจ๊แดงครับ
ครับ
ชนะช้างศึกบุญล้านนามวยไทยครับ
โอ้
แล้วจำ
แล้วก็ชนะมากี่ไฟต์ติดเนี่ย
สอง สองหรือสามไฟต์เนี่ยครับ
สองสามไฟต์เนี่ยนะเราไม่มีปัญหาเรื่องพละกำลังแน่นอนวันนี้
ครับ ไม่มีครับ
เห็นเขาไหมเขาเพชรธรรมราชเขามีอะไรเวลาเราชกไปแล้วรู้สึกมันมันน่ากลัวที่เราต้องเราต้องกังวลอ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ครับ
เราแลกเดิน
แลกได้ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
อุบลครับ
อ่ะฝากคนอุบลหน่อย
ฝากพี่น้องชาวอุบลช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ ไฟต์นี้เต็มที่ครับ
อ่านี่ครับเนื้อตัวนะฮะนี่ปึ๊กไม่ปึ๊กโอเคขอมาน้องชายขอให้โชคดีครับ